สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ในเรื่องของ Technology ที่ทุกคนกำลังให้ความสนใจกันอยู่ก็คงหนีไม่พ้นแอปพลิเคชันบน iPhone ใช่ไหมคะ พลอยเองก็ติด Technology มากค่ะ ชอบเล่น App ต่างๆ วันนี้ก็เลยนำ ห้า App ที่พลอยเล่นบ่อยที่สุดมาให้เพื่อนๆดูกันค่ะ App แรกนะคะก็คงหนีไม่พ้นนี่เลยค่ะ Facebook เอาไว้แชร์ คุยติดตามความเคลื่อนไหวของเพื่อน อัปเดตข่าวสารต่างๆ ดูสิ่งที่เพื่อนๆไปกินมานะคะ แล้วก็นั่งอิจฉาอยู่หน้าคอม <laughs> และต่อมานะคะก็คือเพจค่ะ App นี้นะคะก็จะช่วยจัดการหน้า Fanpage ของ Facebook ให้ง่ายขึ้น หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักนะคะ แต่เป็น App หนึ่งที่พลอยใช้บ่อยที่สุดเลย แล้วก็ช่วยจัดการหน้าเพจที่พลอยเป็นแอดมินอยู่นะคะ ทำให้พลอยสามารถแชร์รูปภาพ อัปเดตข่าวสาร และเช็คตอบคอมเมนต์ของผู้ติดตามได้ด้วยค่ะ และ App ล่าสุดที่เพิ่งออกมาไม่นานนี้นะคะ ที่พลอยเปิดใช้บ่อยก็คือ iDecision ค่ะ ในทุกๆวันนะคะ เราก็ต้องตัดสินใจเลือกอะไรมากมายอยู่แล้ว วางแผนการเดินทาง เลือกอาหาร สีของเสื้อผ้า กระเป๋า นาฬิกา รองเท้า รูปที่เลือกไม่ได้ สถานที่ที่อยากไป พลอยเองก็มีสิ่งที่ตัดสินใจเลือกเองได้ยากเหมือนกันค่ะ ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆช่วยโหวตกัน ยิ่งการนับคะแนนอัตโนมัติเนี่ย ก็ช่วยให้ไม่ต้องเสียเวลานับคะแนนเองด้วย แถมยังมีบอกเพศอายุของผู้โหวตให้เราได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นอีกด้วย นอกจากนั้นแล้วเรายังช่วยเพื่อนๆที่ใช้ App ด้วยกันโหวตและแสดงความคิดเห็นได้ด้วย วิธีสร้างคำถามนั้นนะคะก็ไม่ยากค่ะ หลังจากที่เราได้สร้าง Account เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กด Create ค่ะ เลือกรูปภาพที่มีอยู่ใน iPhone ของคุณได้เลยค่ะ หรือจะถ่ายใหม่ก็ได้ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว นอกจากนั้นนะคะ เราก็ยังตามไป follow กดติดตามผู้ใช้แอปอื่นๆที่มาคอมเมนต์เราได้ด้วยค่ะ จะได้เป็นเพื่อนกัน ในหน้าของเรานะคะ ก็จะโชว์ว่ามีใครมาคอมเมนต์เราบ้าง ทำให้การตัดสินใจเลือกง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ ต่อมาก็คือ Instagram ค่ะ พลอยเอาไว้อัปเดตรูปภาพผลงานของพลอย หรือกิจวัตรประจำวันให้เหล่าผู้ติดตามได้ทราบค่ะ อีกทั้งอัปเดตเรื่องราวของคนดังนะคะ ที่เราไป follow ไว้ด้วยค่ะ และแอปสุดท้ายที่ขาดไม่ได้อีกแอปนะคะ พลอยเองเป็นคนชอบ entertain ตัวเองค่ะ ดังนั้นพลอยก็จะไปหาคลิปตลกๆดูใน YouTube นะคะ ฟังเพลงต่างๆ ดู How to วิธีการแต่งหน้าทำกับข้าว รีวิวผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจ ข่าว ดูละครย้อนหลัง และบ่อยที่สุดก็คือ ดูมิวสิกวิดีโอที่พลอยชอบ ช่วยคลายเครียดได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ นอกจากแอปต่างๆที่ใช้บ่อยในชีวิตประจำวันแล้วนะคะ พลอยก็ยังใช้มือถือทำอีกหลายๆอย่างเลยค่ะ เช่นแชทกับเพื่อนสนิท เช็คตั๋วหนัง ตอบอีเมล เล่นเกม และแน่นอนค่ะ ถ่ายรูป <laughs> ชอบเหมือนกันใช่ไหม แถมยังดูเวลาเป็นนาฬิกา วางแผนและแจ้งเตือนสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวัน ปลุกพลอยให้ตื่นในตอนเช้า มีแอปดีๆอย่างนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมตามไปโหลดใน App Store มาเล่นกันดูค่ะ ช่วยชีวิตของเราง่ายขึ้นเยอะเลย วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย